ไลปอนเอฟไร้กลิ่นติดจาน ไร้สารตกค้าง AIA ประกันชีวิตอาวุโสจาก AIA รีไวโทลิปสูตรใหม่จาก L'Oreal Paris ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาดคัดจากไร่
นี่หลอน
อะไรจ๊ะ
เมื่อคืนนี้ดูละครช่อง3หรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ไม่พลาดหรอกหล่อนเรื่องนี้ดูอยู่แล้วล่ะเพราะว่าพระเอกกันหล่อ
โอ้โห เรื่องเสียงแหลมขนาดนั้นแสดงว่าหล่อมาก
หล่อมาก
โอ้โห
จะอ้วก
นึกว่าไก่ขัน
สู้พระรองก็ไม่ได้พระรองนั่นสุดจะหล่อ โอ้โห
โอ้
โอ้
แมนมาก
พระรอง
คนนี้ล่ะคนนี้โอ้ โห
หล่อมาก
อะไร พี่เชียร์พระรองพระรองพระรองของคนดีนะ
ไม่ใช่พระรองพระรองไม่ใช่พระรอง
เชียร์พระรองได้ยังไงโอ้โหนี่ยังไงก็แล้วแต่นะพระเอกก็ต้องได้กับนางเอกชัวร์ๆละจ้ะ
แน่นั่นมันสมัยเก่าสมัยนี้นางเอกยังไงไงก็ต้องได้กับพระรองเธอเป็นผู้กำกับหรือยังไงยะหล่อน
มาสรุปอย่างนี้ยังไงพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็สวยหรอกฉันเชียร์พระเอกนี่ยัดเดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวย
ถ้าสวยที่เป็นนางเอกเก่าอะ
บ้าพอหยุดพอแล้วหยุด จะเถียงกันไปทำไมนั่นมันเป็นเรื่องในละครมันในละครมันไม่ใช่เรื่องชีวิตจริงมันจะไปจริงจังทำไม
เอ๊ะไม่ให้เถียงกันจะให้ถอนขนหน้าแข้งกันหรือไงฮะ
เดี๋ยวก็ดึงเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ดึงขนจักแร้ออกมา
เฮ้ย
เนี่ยค่ะฉันบอกแล้วว่าอะไรอะไรเขาก็ต้องส่งพระรองทั้งนั้นเพื่อให้พระรองเป็นพระเอกในอนาคตต้องได้กันนะ
โอ๊ ยอะไรส่งพระรองแล้วเขาจะเอาพระเอกมาทำเสาบ้านหรือไงฮะ
โอ้ยพอแล้วไม่ต้องเถียงกันแล้วอาการหนักทั้งคู่พอแล้วอย่างนี้ต้องนิมนต์หลวงพี่มาแล้ว นมัสการครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ดูหนังแล้วเป็นจริงอินมากเป็นจริงเป็นจังครับแล้วก็เถียงกันว่าใครจะได้กับใคร
ก็ ดูสิคะเขาเถียงอะค่ะเอาเป็นว่าหลวงพี่ว่าพระเอกกับนางเอกเขาจะได้กันไหมคะ
เขาค่ะเถียงค่ะ
คือพระรองหล่อกว่าเฮ้ย
เจริญพรคุณโยม
ครับ
แม้นางเอกจะได้กับพระเอกหรือพระรองก็ต้องมาเดือดร้อนถึงพระสมปองจนได้นะ
ได้
เขาว่าอย่างนี้คุณโยมโลกนี้คือโรงละครมนุษย์นิกรเราท่านเกิดมาต่างร่ายรำทำทีท่าไปตามลีลาของบทละคร
ครับ
บางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุขบางคราก็ทุกข์หัวอกสะท้อนมีร้างมีรักมีจากมีจรพอจบละครจึงต้องจากลา ลาไปไหนโยม
เรา
ครับ
ก็
ไปไหนคะ
อ้าว
ลาเข้าโรงผี ลาโรงคือลาเหมือนกันทุกคนน่ะพระเถรเณรชีทุกคนก็ต้องลากันหมด
ครับ
ฉะนั้นเวลาที่เราดูละครนะโยมนะเราต้องย้อนดูตัวให้ได้ข้อคิดสิ่งดีๆเช่นเขาคิดดีพูดดีทำดีเราก็บันทึกไว้เลยในสมองซีกหนึ่ง
ครับ
ส่วนสิ่งไม่ดีเช่นเขาพูดไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีเราก็ไม่ไปทำตามมันก็จะเกิดปัญญากับชีวิตเราด้วยฉะนั้นโอกาสนี้ได้ดูละครแล้วย้อนดูตัวเราก็มาทำประโยชน์ให้เต็มที่ทำความดีให้เต็มที่ก่อนที่ชีวิตของคุณโยมจะลาลงขอเจริญโรง
อ๋อ
เจริญพร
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 สาธุ
สา ธุ